ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 8 เลยค่ะ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตลูกอมรสลิ้นจี่และลูกอมรสสละ โดยอัตราส่วนของจำนวนลูกอมรสลิ้นจี่ต่อจำนวนลูกอมรสสละที่ผลิตในแต่ละวันเป็น 3 ต่อ 5 ถ้าวันนี้โรงงานผลิตลูกอมรสสละได้ 15,000 เม็ด วันนี้โรงงานผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ได้กี่เม็ด อันนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของลูกอมเนี่ยมี2รสก็คือลิ้นจี่ต่อสละนะคะ ลิ้นจี่ ต่อสละ อันนี้ก็เขียนย่อๆนะคะ ลิ้นจี่ต่อสละอัตราส่วนเป็น3 ต่อ 5 แล้วทีนี้ อัตราส่วน3 ต่อ 5 เนี่ยหมายความว่า ถ้าผลิต ลิ้นจี่ได้3ส่วนจะผลิตรสสละได้5ส่วน นะคะ แต่ว่า เขาผลิตลูกอมรสสละได้ 15,000 เม็ด โจทย์ถามรสลิ้นจี่ซึ่ง ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนแต่ว่าเรารู้ รสสละแล้วก็คือ 15,000 เม็ด เราก็ใส่ อันนี้เราก็จะใช้ความรู้นะคะเกี่ยวกับ การหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า 5 เนี่ยมันคูณอะไรถึงจะได้ 15,000 เราก็จะต้องนำ 15,000 ตั้งแล้วหารด้วย 5 นั่นเอง จาก 15,000 หารด้วย 5 อันนี้เราก็ไปหารปกติเลย หารแล้วก็จะได้เท่าไหร่คะ 3,000 นั่นเอง ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ อันนี้หมายความว่า 5 เนี่ย ถ้าคูณกับ 3,000 จะได้ 15,000 แล้วถ้าเราเอา 3 ไปคูณกับ 3,000 ล่ะ เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่เราจะต้องหานะคะ จะได้ 3 ต่อ 5 เท่ากับ เราก็นำ 3 คูณกับ 3,000 เลย 3 คูณ 3,000 ต่อ 5 คูณกับ 3,000 3 คูณ 3,000 ได้เท่าไหร่คะ 9,000 5 คูณ 3,000 ได้ 15,000 ซึ่ง 15,000 เนี่ย เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาอยู่แล้วใช่ไหมคะ คำตอบที่เราต้องการก็คือที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เราใส่แทนไปตอนแรกนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมของเราก็จะมีค่า 9,000 นั่นหมายความว่าลูกอมรสลิ้นจี่เนี่ยผลิตได้ทั้งหมด 9,000 เม็ดนั่นเอง คำตอบก็คือข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ